BM21 นะแล้วก็ไปตกใกล้กับโรงพยาบาลพนมดงรักนะคะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะก็อย่างที่แจ้งเนาะ
อืม
ทางกองทัพภาคที่2นะคะมีการรายงานสถานการณ์การสู้รบนะคะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมาแต่เช้าเลย
ค่ะ อืม
8:40 น.นะคะทางกัมพูชามีการยิงจรวด BM21 นะคะมาตกใส่ใกล้กับโรงพยาบาลพนมดงรักค่ะ
ค่ะ
พื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขามีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ออกไปอยู่ในบังเกอร์คุณต้น
อืม
เพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็ทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยก็ยังมีการหันวิถีกระสุนนะคะ BM21 นะพุ่งเป้าไปทางโรงพยาบาลในพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ามีลูกกระสุนที่มาตกในประเทศไทยฝั่งประเทศไทย15ลูกด้วยกัน
ค่ะ อืม
เบื้องต้นยังไม่ได้มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะ
ค่ะ
แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้นะอย่างที่บอกไปก็คืออีกแล้วใกล้เคียงกับโรงพยาบาลนะคะก็
อื ม
ทางฝั่งไทยเราก็ตอบโต้ทันท่วงทีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวติดตามสถานการณ์กันต่อเพราะว่าไม่ใช่แค่สุรินทร์นะหลายๆพื้นที่สระแก้วนะคะอุบลราชธานีตราดจันทบุรีนะคะแล้วก็มีที่ศรีสะเกษด้วยนะคะที่ยังต้องติดตามสถานการณ์
อืม ค่ะ